แปด มงกุฎแห่งจักรวรรดิโมกุล เครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ที่หายไปในกาลเวลา จักรวรรดิโมกุลเคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่มั่งคั่งที่สุดในโลก มงกุฎของพวกเขาถูกตกแต่งด้วยเพชรล้ำค่า เช่น โคอินูและเพชรดาราแห่งสยาม แต่เมื่อจักรวรรดิพ่ายแพ้ต่ออังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า สมบัติเหล่านี้ก็หายไป หลายคนเชื่อว่ามงกุฎบางส่วนอาจถูกลักลอบขาย หรือถูกซ่อนอยู่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิด เก้า สมบัติของพระเจ้าจอห์นขุมทรัพย์ราชวงศ์ที่จมหายไป ในปี หนึ่งสองหนึ่งหก พระเจ้าจอห์นแห่งอังกฤษ สูญเสียสมบัติมหาศาลระหว่างการเดินทางข้ามหนองน้ำในอังกฤษ ว่ากันว่าหีบสมบัติของพระองค์ที่เต็มไปด้วยเหรียญทอง อัญมณี และของกำนัลจากยุโรป ได้จมลงในดินโคลน และไม่มีใครสามารถกู้ขึ้นมาได้จนถึงปัจจุบัน นักโบราณคดีพยายามขุดค้น แต่มันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย สิบ ทองคำของกองทัพนาซี ขุมทรัพย์สงครามที่ยังไม่มีใครพบ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีข่าวลือว่าเยอรมนีนาซีได้ซ่อนทองคำและสมบัติมหาศาลไว้ในเมืองร้าง หรือแม้แต่ใต้ทะเลสาบในยุโรป หลายทฤษฎีชี้ไปที่ทะเลสาบโทพลิตในออสเตรียว่ามีขุมทรัพย์มูลค่ามหาศาลซ่อนอยู่ใต้น้ำลึก หลายทีมสำรวจพยายามค้นหา แต่ก็ยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัด และนี่คือ สิบ สมบัติล้ำค่าที่หายสาบสูญที่อาจจะยังซ่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งบนโลก คุณคิดว่าสมบัติพวกนี้ยังคงมีอยู่จริงหรือเป็นเพียงเรื่องเล่า หรือบางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Mr.Parn ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า